นะคะ
ก่อนได้ไหม
5 4 3 2อ่ะพี่โด่งครับวันนี้ได้ฤกษ์บวงสรวงซีรีส์ค่ะยังไงคะวันนี้
อ้าวไป ไปเนาะพี่โดง เป็นไงบ้างครับ
มันโยงอะไร
พี่โด่งพี่นิวเลยค่ะพี่โด่งก่อนค่ะ
<laughs> ก็ดีครับ ก็ไม่คิดว่าน้องๆจะมากันอบอุ่นนะครับก็บรรยากาศก็อบอุ่นเหมือนที่คิดนะครับ
อ่า
สั้นกับซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่โด่ง
<laughs> ก็จริงๆมันถ้าพูดจริงๆ Love at Nine นะครับ มันจะเป็นซีรีส์ที่พูดถึงชีวิตของคนกลุ่มหนึ่งแหละครับนะครับ ที่ พยายามค้นหาความรักแล้วก็ติดตามความรักนะครับ แต่ ความรักมันไม่ได้อยู่เฉยๆให้ใครจับต้องง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องพยายามที่จะ รู้จักมันแล้วก็เรียนรู้มันนะครับ แล้วก็เติบโตไปกับความรัก
ครับ
คอนเซปต์มันจะเป็นประมาณนี้ครับ
อันนี้ถือเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกของพี่โด่งเลยใช่ไหมคะ
ของพี่โด่งเลย
อืมใช่ครับ
ยังไงคะตื่นเต้นไหมคะ
คือมันเป็นศาสตร์ที่เรา อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจ ก็เลยอยากลองทำนะครับ
อ่า
เพราะว่าเราจริงๆเราทำส่วนใหญ่เราก็ทำ ชีวิตของคนทั่วไปนะครับ อันนี้ก็เป็นคนทั่วไปเหมือนกันนั่นแหละ แต่เป็นคนทั่วไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็เลยอยากจะเรียนรู้แล้วก็ได้เรียนรู้ต้องทำการบ้านเยอะนิดนึงอะครับ เพื่อเข้าใจบางอย่างธรรมชาติของคนในสังคม แล้วก็รวมถึงธรรมชาติของกลุ่มน้องๆที่เป็นแฟนคลับด้วยนะครับ ก็ต้องทำการบ้านเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับแต่ก็
ด้วยตลาดซีรีส์วายมันค่อนข้างที่จะเยอะพี่โด่งค่อนข้างกดดันไหมคะกับการแบบทำเรื่องนี้ขึ้นมา
ไม่กดดันหรอกครับ เพราะว่าโชคดีที่ได้ทีมที่โอเคนะครับ แล้วก็เรารู้สึกว่า ทีมงานทุกคนตั้งใจ โดยเฉพาะน้องนิวนะครับ ก็ตั้งใจมากๆที่จะทำงานชิ้นนี้ออกมา เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะทำงานชิ้นนี้เพื่อให้ทุกคนได้มีความสุขกับสิ่งที่จะได้พบเห็นนะครับ แล้วก็ได้รับชมกันนะครับ
ด้านพี่นิวบ้างครับพี่นิวตั้งใจมากกับซีรีส์เรื่องนี้เห็นว่าเป็นคนเขียน
พี่นิวครับ
เรื่องด้วยตัวเองด้วยใช่ไหมฮะ
อย่างนี้ครับจริงๆแล้วเรื่องที่เขียนมาเนี่ยมันเป็นพล็อตสำหรับ teaser ของ fan meet เนาะมันเป็น
อ่า
intro ของ teaser fan meet หนึ่งนะฮะแต่ว่ามันก็จะมีการพัฒนาบทนะฮะโดยทีมบทของพี่โด่งแล้วเอามาจับมือร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยครับพัฒนามาเป็นบทซีรีส์
อืม
ครับผมประมาณนั้น
แรงบันดาลใจหลัก
อะไรนะครับ
ทำไม
ทำไมต้องเป็นโอมฟลุกใช่ไหมครับคือแน่นอนครับผมด้วยความที่ทั้งสองก็เป็นน้องชายของผมอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ ส่วนหนึ่งอ่ะที่บอกว่าเรื่องนี้มันมาจากพล็อตของ teaser fan meet ใช่ไหมครับพอมันถูกพัฒนาเป็นบทจะมาทำซีรีส์ปุ๊บนั่นแน่นอนครับผมมันก็ต้องมาจากคู่โอมฟลุกก่อนแต่ในที่นี้ทั้งเรื่องนี้มันก็ไม่ได้มีแค่โอมฟลุกอย่างเดียวนะครับผมยังมีสีสันของความรักหลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์จากหลายๆคู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมเนาะก็มารอลุ้นกันในซีรีส์ว่ามันจะเป็นเรื่องราวประมาณไหนบ้าง
เส้นเรื่องของความรักของเรื่องนี้มันจะแตกต่างกับแบบซีรีส์วายเรื่องอื่นยังไงบ้างครับพี่นิว
ถามว่าแตกต่างไหมจริงๆแล้วผมก็อาจจะพูดยากนะเพราะเนื่องจากว่าซีรีส์วายมันเยอะมากแล้วเราอาจจะไม่ได้ไปดูตามทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยผมถามว่าในมุมเราอ่ะเราขอนำเสนอในมุมที่เราได้
อืม ครับ
ปรึกษากับทีมบทนะครับว่าเราจะเสนอมุมมองไหนที่ยังไม่ได้มีนะครับผมการความรักที่มันจริงๆแล้วที่พี่โด่งก็บอกไว้ว่ามันมีหลากหลายรูปแบบมากอะไรอย่างเงี้ยครับถามว่าจะต่างไหมเนี่ยผมว่าอาจจะยังไม่เคลมนะว่าจะต่างมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราก็ลองไปดูในเรื่องอะครับ
ใน part นักแสดงบ้างค่ะโอมกับฟลุ๊คครับเป็นไงบ้างครับความรู้สึกในครั้งนี้กับการร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะ ผมครับ
ก็
ครับ
ตื่นเต้นทุกครั้งครับที่ได้ร่วมงานด้วยกันครับ
อ่า
แล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์ยาวอีกเรื่องหนึ่งครับที่ได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ต้องwork กันค่อนข้างหนักพอสมควรเพราะว่า character ต้องเปลี่ยนด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือเราก็ได้มาแบบว่าพบปะเพื่อนใหม่ครับผมที่แบบว่าเฮ้ยคือสนุกอะครับคือแก๊งเนี้ยคือแก๊ง
เดี๋ยว
Love at Night คือแบบว่าทำงานแบบครอบครัวอะไรครับ ใช่ครับ
อันนี้ได้ถ่ายทำกันไปแล้วด้วย
ไปทำกันไปแล้วครับ
ยังไงบ้างครับแบบเคมีมัน โอเคไหมหรืออะไร
คือก็อาจจะมีแบบถ่ายทำแค่บางส่วนนะ
อ่า
ครับ
ครับบางส่วนก็อาจจะยังไม่ได้ถ่ายทำอะไรเงี้ยครับก็โดยรวมก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับ
กำลังเริ่มเขาเรียกว่าไงนะเปิ
เปิด
ดไปเพื่อที่จะแบบว่าแบบลองเชิง character ของแต่ละตัวดูก่อน แล้วหลังจากวันนี้บวงสรวงเสร็จแล้วปุ๊บใช่ไหมครับจะมีการลุยหน้าถ่ายทำกันอย่างเต็มที่อย่างอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะขึ้นเขากันละ
อืม
เราจะไปถ่ายต่างจังหวัดขึ้นภูเขาเข้าป่ากันแล้วครับผมในสัปดาห์หน้า
อืม
ครับผม
มาครั้งนี้บทบาทมันโตขึ้นไหมครับโอมกับฟลุ๊ค
ถามว่าโตขึ้นไหมก็อาจจะไม่ได้โตขึ้นมากครับแต่ด้วยทางการตัวละครแล้วเนี่ยก็จะมีความลึกของตัวละครมากขึ้นกว่าเดิมอีกครับผมเพราะด้วยบทที่พี่โด่งเขียนมาทางพี่นิวจัดมาให้ก็จะทำให้เหมือนว่ามีมิติของตัวละครได้มากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่า น้องโพริมเป็นไงบ้าง character เรา
และ อ่า เป็นไงบ้างครับ character เรา
ในเรื่องนี้
ก็ได้รับตัวละครชุนครับ ก็ตัวละครชุนก็เป็นเพื่อนสนิท ที่
ของซันครับ
อ่า
ใช่ครับผม ก็เป็นเพื่อนซีกันครับ
อ๋อเป็นเพื่อนซีคอย support กันอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับก็มีคอยเป็นปรึกษากันอะไรอย่างเงี้ยครับ
คอย ใช่ครับคอยช่วยเหลือกัน
ต้องไปรอดูในซีรีส์เนาะ
คือจริงๆก็คุยกับทางพี่นิวแหละครับว่าคือเราไว้ผมยาวมาค่อนข้างหลายปีแล้ว แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยเราอยากเปลี่ยน character ให้คนไม่ติดภาพจำเราเก่าๆอะไรเงี้ยครับก็เลยตัดสินใจตัดผมเพื่อที่จะมาถ่ายเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย
อ่ะ
เรื่องนี้นี่ต้องขอบคุณแบบว่าทั้งฟลุ๊กแล้วก็ทั้งพี่โด่งเนาะแล้วก็มาคุยปรึกษากันว่าเฮ้ยเราอยากฉีกลุคของฟลุ๊กเนี่ยเป็นแบบในแบบที่คนยังไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็มาปรึกษากันทางแบบพี่โด่งว่าแบบพี่โด่งอยากได้แบบไหนยังไงก็โอ้โหก็ตัดสินใจนานเหมือนกันก็คุยกับน้องนะเพราะว่าแบบโหจากคนที่ผมยาวต้องมาตัดเป็นผมสั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าซื้อใจกันมากเลยทั้งคุณนัวทั้งฟลุ๊กแบบว่าลุยทำมาเริ่มอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ตัดกันเลยเพิ่งตัดไปสดๆร้อนๆเลยครับ
ยายใหม่บ้างครับ
อ่ามายายใหม่ครับยังไงกับลูกเรื่องนี้
สาวสวยคนเดียวในนี้ ยังไงบ้างคะกับเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะก็ต้องถือว่าอันนี้เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกเลยค่ะที่ใหม่ได้เล่นเพราะว่า ยังไม่เคยเล่นซีรีส์วายสักครั้งเลยด้วย แล้วก็ สึกขอบคุณทางพี่โด่งแล้วก็พี่หนุ่มมากๆเลยนะคะ ที่ได้ให้โอกาสใหม่ได้มาแบบเล่นเรื่องนี้ค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะอยู่ท่ามกลางแบบว่าผู้ชายหล่อๆเยอะมาก
ไม่ ไม่ค่อยเท่าไหร่
ติดขัดนะ
แต่ว่าเหมือนกับว่าเราก็รู้สึกแบบรู้สึกดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆที่แบบได้มาเจอกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าบางคนก็ยังไม่เคยเจอเลยหรือว่าบางคนก็เคยคุ้นหน้ากันบ้างด้วย
เราต้องไปเวิร์กช็อปหรือไปดูอะไรเกี่ยวกับซีรีส์วายหรืออะไรอย่างนี้ไหม
อะไรนะคะ
ต้องไปเวิร์กช็อปหรือต้องไปดูซีรีส์วายเพื่อให้มัน
มีไปเวิร์กช็อปมาบ้าง แล้วก็ส่วนซีรีส์วายไปดูอยู่แล้ว
ถือเป็นไปเปิดทางในการแบบว่าเล่นเป็นสาวซีรีส์วายเลยใช่ไหมคะหรือยังไง
คือจริงๆ character ของใบบัวต้องบอกว่าไม่เหมือนเรื่องอื่นแน่นอนค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วทั้งพี่โด่งแล้วก็พี่หนึ่งเนี่ยคือแบบ work กันอย่างหนักมากๆค่ะ ก็คือ character จริงๆ character คนเรามันไม่เหมือนเรื่องอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็จริง ๆ ไม่ต้องดูตัวอย่างจากเรื่องอื่นก็ได้แล้วแค่รู้สึกว่าใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปให้กลาย
เป็นตัวชงหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องติดตามดูนะคะว่าเป็นตัวชงหรือเปล่า
โน่บ้างโน่บ้าง
ครับ
เรื่องนี้เป็นไงบ้างคะ character เรา
ก็เรื่องนี้ก็เล่นเป็นพี่ชายของคิมหันครับ เป็นตัวละครที่ มีความซับซ้อนขึ้นจากเรื่องที่เคยผ่านมา มันก็มีความรัก อีกรูปแบบหนึ่ง แบบเมื่อก่อนอาจจะรักแค่คนเดียวอันนี้อาจจะรักเพื่อนรักพี่รักครอบครัวมากขึ้น
พลังหน่อยเติมพลัง
มันซับซ้อนยังไงต้องไปดูในซีรีส์เนาะ
ซับซ้อนขึ้น
ถัดมาครับผม
ต่อไปครับ
ปีเตอร์แพน
ปีเตอร์แพนยังไงบ้างครับเรื่องนี้
ครับเรื่องนี้ก็เล่นเป็น มีชื่อว่าพายุครับตัวละคร ก็ เป็นเรียกว่าเป็น ผู้ติดตามเป็นคนดูแลแล้วก็เป็นเพื่อนที่โตมาในบ้านตระกูล วรรณกูลก็คือเป็นบ้านของตัวโน่เนี่ยแหละครับแล้วก็ตัวคิม เอ้ยใช่ถูกแล้ว <laughs> ตัวคิมแล้วก็ตัวเรนใช่ฮะแล้วก็แต่ว่าด้วยที่ว่าพ่อเราอ่ะเป็น butler ในบ้านหลังนั้นแล้วเราก็โตมาใน ฐานะความที่เราเป็นลูกของ butler อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเรื่อง หน้าที่แล้วก็เรื่องความซื่อสัตย์ในการที่เราจะทำหน้าที่ของเราแต่ว่าคือด้วยตัวละครของเราเนี่ยเราก็เป็นคนที่เรียกว่า ใส่ใจแล้วก็แคร์ค่อนข้างแคร์คนอื่นมากกว่าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปดูกันว่า เรียกว่าชีวิตหน้าที่ของเขาหรือแม้กระทั่งเรื่องความรักเนี่ยจะเดินดำเนินไปยังไงในเรื่องนี้
สองหนุ่มครับผม
ยังไงบ้างครับ
เราเรื่องนี้แบบนักแสดงเยอะมากโอ้โหแบบ พี่ๆเลย
ก็ตื่นเต้นมากครับตั้งแต่ casting แล้ว คือพี่นิวต้องบอกว่าทีมงานพี่นิวเนี่ยทำงานกันอย่างหนักจริงครับเพราะว่าช่วงที่เรา cast กันก็คือจริงๆตั้งแต่ต้นปีแล้วแต่ว่าด้วยภาวะโควิดนะครับก็เลยทำให้เราแบบเปิดช้านิดนึงแต่ว่า ในส่วนของ character ผมรับบทเป็นพายครับ เป็นนักกีฬาฟันดาบ ครับ แล้วก็
ส่วนผมรับบทเป็นเพชรครับ
ดังๆหน่อยพูดดังๆหน่อย
ผมรับบทเป็นเพชรนะครับนักกีฬาฟันดาบเหมือนกับพายแล้วก็ อยู่ในมหาลัยเดียวกันคณะเดียวกันด้วยครับผม
โอเคพี่นิวกับพี่โด่งครับ
ของพี่ออมมีเห็นว่ามีซีรีส์ต่อคิวแบบถ่ายเยอะแยะมากมาย5-6เรื่องเป็นไงบ้าง
โอ้ไม่ถึงกับ5-6เรื่องหรอกครับ ก็ถ่ายทำละครครับผมแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ไปด้วยแล้วก็เราก็แบ่งเวลามาถ่ายกันผมก็สนุกดีครับแต่อย่างที่พี่นิวบอกว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเราก็จะใช้ชีวิตอยู่ในป่าในเขากันทั้งอาทิตย์ใช่ไหมฮะก็เรียกว่า สนุกครับน่าสนุกดีครับผม
จะได้เห็นได้ชมกันเมื่อไหร่คะยังไง
พี่นิวเชิญเลยครับ
ครับจริงๆแล้วเรื่องนี้นะครับผม ตั้งใจเอาไว้กับทาง AIS Play นะครับผมว่ามันเป็นคอนเทนต์ AIS Play Original ใช่ไหมฮะเราตั้งใจจะ on ให้ทันภายในกุมภาพันธ์นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าโอเคเราก็พยายามจะเดินหน้าถ่ายทำให้เร็วที่สุดเพราะว่ามันด้วย delay จากการล็อกดาวน์มาหลายเดือนแต่ถ้าสมมติไม่ทันมันอาจจะ delay ไป 2-3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอแจ้งอีกทีนึงแต่ว่าประมาณต้นปีหน้าแน่นอนครับผมไม่เกินกลางปีแน่นอนครับ
ช่วยการันตีความจิ้นความฟินความทุกสิ่งทุกอย่างกับแฟนๆหน่อยครับพี่นิวครับ
ครับผมช่วยการันตีคือเรื่องนี้นะครับผมนอกจากเรื่องของความรักแล้วนะครับผมเรื่องของความโรแมนติกแล้วเนาะมันก็จะมีความเป็นดราม่าแอคชั่นผสมนะครับผมแล้วก็เรื่องนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องความรักอย่างเดียวเนาะมีในเรื่องของนักดนตรีนักกีฬานะครับผมมาร่วมสร้างสีสันและอรรถรสนะครับจะเป็นซีรีส์วายที่เราตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะให้เป็นซีรีส์ที่ครบรสนะครับผมอาจจะไม่ได้ดีเด่นไปกว่าใครแต่ว่าเป็นซีรีส์ที่ทุกคนเต็มที่กับเรื่องนี้มากๆนะครับฝากทุกคนติดตามดูนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนๆของที่ติดตามเราอยู่แล้วแล้วก็แฟนๆทั่วไปที่อยากจะลองมาเปิดใจรับชมกับซีรีส์วายในรูปแบบใหม่ซึ่งได้พี่โด่งองอาจมากำกับในเรื่องนี้นะครับผมฝากทุกคนด้วยนะครับ
AIS Play นะคะใช่ไหมครับช่องทางครับ
ฝากช่องทางนะครับผมการติดตามนะครับโดยสามารถติดตามรับชมได้ทาง AIS Play นะครับผมเป็นคอนเทนต์ AIS Original ส่วนว่าจะมีช่องทางคู่ขนานช่องทางไหนเดี๋ยวรอทาง AIS Play เป็นคนแจ้งนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
โอเคค่ะ